ก่อกรรมเอาไว้ขนาดนี้อย่าหวังเลยว่าเวลานอนจะได้หลับสบายนะไอ้เขยเนรคุณ
วันนี้เราจะไปไหนกันดีล่ะพวยศักดิ์ ไปหากาแฟกินกันดีกว่าเนาะถอกสี อืมกำลังอยากกินพอดีเลยอะไปกินร้านไหนดีล่ะพวยศักดิ์ เอาร้านใกล้ๆนี่แหละขี้เกียจเดินไปไกลวะ โอเคไหมล่ะร้านนี้เถกสี ก็โออยู่นะแต่ไม่รู้ว่ารสชาติของกาแฟจะสู้ยี่ห้อของเราได้หรือเปล่า เถิกสีสั่งได้เลยนะเดี๋ยวพวยศักดิ์เนี่ยขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง โอเคจ้า เฮ้อค่อยยังชั่วแจ่วบองนะแจ่วบองทำพิษตรูซะแล้ว อ้าวคุณพ่อตากินกาแฟกับเขาเป็นด้วยเหรอ
แล้วทำไมจะกินไม่เป็นล่ะนี่มันกาแฟนะโว้ยไม่ใช่น้ำใบกระท่อม
ก็เห็นแกกินแต่ช้างนี่หว่าเลยนึกว่าแกไม่กินกาแฟซะอีก
ปากดีนักนะไอ้เขยเนรคุณเดี๋ยวพ่อตบให้ฟันปลอมร่วงเลยดีกว่าไหม
แล้วตรูเนี่ยไปเนรคุณอะไรอีกวะคุณพ่อตา
หลายเรื่องนะมึงน่ะตั้งแต่บ้านน็อกดาวน์แล้ว และเวลามีงานน่ะก็ไม่เคยชวนตรูไปร่วมงานเลยสักครั้งหนึ่ง มึงยังเห็นตรูเป็นพ่อตาอยู่ไหมฮะไอ้เขยเนรคุณ
แก่กะโหลกกะลาคนอย่างแกไม่เคยอยู่ในสายตาตรูเลยสักนิดเดียว
มึงนี่มันเลวมากถึงมากที่สุดจริงๆเลยวะ
มีอะไรก็ไปคุยกันข้างนอกดีกว่าไหมตาชาญนางเถิกลูกแกก็มาด้วยนะจะได้คุยทีเดียวไปเลย
ก็ดีเหมือนกันตรูเนี่ยจะได้ด่าพวกเนรคุณอย่างมึงทั้งสองตัวเนี่ยพร้อมๆกันไปเลย
นี่นางเถิกสีพ่อมึงมาเจอหรือยังวะ ไม่เจอนะพวยศักดิ์พวยศักดิ์มีอะไรเหรอ ก็พ่อมึงอะเข้าไปด่าตรูในห้องน้ำว่าเป็นเขยเนรคุณ แล้วพวยศักดิ์น่ะเนรคุณจริงๆหรือเปล่าล่ะถ้าไม่ได้เนรคุณน่ะก็ไม่ต้องร้อนตัวสิ เออสิเนาะแล้วตรูเนี่ยจะร้อนตัวทำไมวะ นั่นไงพ่อมึงอะนางเถิกสียืนหัวโดอยู่ตรงนั้นน่ะ มานี่สิตาเท่าจะไปยืนหัวโดอะไรตรงนั้นล่ะ แกไปด่าอะไรผัวฉันฮะตาเท่า
ก็ด่ามึงทั้งสองตัวนั่นแหละไอ้พวกเนรคุณ
เอาเลยตาเฒ่าแกอยากด่าอะไรด่าได้เลยนะวันนี้ปล่อยให้แกด่าพวกเราเนี่ยสักวันหนึ่ง
ไหนวะไอ้คนที่ร้องไห้แทบจะขาดใจประดุจดังพ่อมึงตายตอนที่เจอร่างน้องผลไม้ ไหนไอ้คนที่บอกว่าจะบวชให้น้องไหนไอ้คนที่บอกว่ารักน้องเหมือนลูกของตัวเอง จากวันนั้นน่ะจนถึงวันเนี้ยตรูเนี่ยก็ยังไม่เห็นว่ามึงจะทำตามที่พูดได้เลย ขนาดจะทำบุญให้น้องน่ะก็ยังไม่เคยมันเป็นยังไงกลัวเหรอ หรือว่าละอายแก่ใจอะไรหรือเปล่าถึงไม่กล้าสู้หน้าไปที่ธาตุไปที่เก็บกระดูกของน้อง แต่กลับเอาวันที่ทุกคนน่ะต้องจดจำวันที่สูญเสียน้องผลไม้เป็นวันเลิกดีทำนู่นทำนี่ให้กับตัวเอง จิตใจของมึงเนี่ยมันต้องเยือกเย็นโหดร้ายขนาดไหน หรือว่าวันเนี้ยวันที่สูญเสียน้องผลไม้เนี่ยมันมีความขลัง เพราะวันนี้มึงถือว่าเป็นวันที่พรากน้องเด็กน้อยผู้บริสุทธิ์ไปจากพ่อแม่ ตรูเนี่ยเชื่อเลยนะว่ามึงต้องรู้ดีแน่นอนว่าวันที่สิบเอ็ดน่ะมันคือวันอะไร แต่มึงก็ไม่สนใจใครจะพูดอะไรจะว่าอะไรมึงถือว่าวันเนี้ยเป็นวันของมึงใช่ไหม
นี่แกพร่ามจบหรือยังวะตาเฒ่า เออแกนี่พร่ามจบหรือยังวะตาเฒ่าเอ้ย
พวกมึงนะก่อกรรมไว้สักขนาดนี้อย่าหวังเลยว่าเวลานอนจะได้หลับสบาย เพราะมัวแต่กังวลถึงวิบากกรรมที่จะมาถึงในอีกไม่ช้า ช่างน่าเวทนายิ่งนักที่ไม่รู้ว่าของขลังใดๆในโลกก็ต้องพ่ายแพ้ต่อกรรมเพราะกรรมสามารถมาได้ทุกรูปแบบ นี่แสดงว่าวันที่สูญเสียน้องวันที่พบร่างน้องเนี่ยผัวของมึงมันจัดฉากแสดงละครหลอกคนดูใช่ไหม
ใครบอกแกว่าจัดฉากยะตาเฒ่า
แถมยังออกมาพูดโน้มน้าวให้คนทั่วโลกเนี่ยรับรู้ว่ามันเป็นแพะแต่ที่ไหนได้ตำรวจนะเขามีหลักฐานก็เลยได้ตำแหน่งผู้ต้องหาไปครอบครอง แล้วหมาตัวไหนวะที่บอกว่าจะบวชให้น้องโถมีแต่คำพูดหลอก เอฟ ซี ควายๆของมึง ไอ้พวก เอฟ ซี ควายๆของมึงเนี่ยทำไมถึงยังไม่ตาสว่างสักทีวะ หรือว่าพวก เอฟ ซี ควายๆของมึงเนี่ยมันยินดีที่จะให้มึงหลอกไปวันๆวะ
ถูกต้องเลยตาเฒ่าเอ้ย
ตรูเนี่ยสงสารพวกผู้ใหญ่ใจดีเหล่านั้นจริงๆวะ อุตส่าห์โอนเงินมาให้ทำฝาบ้านโอนเงินมาให้ทำห้องน้ำโอนเงินมาทำกำแพงบ้านก็เหยียบแสนประตูรั้วหน้าบ้านก็อีกตั้งหลายหมื่น สุดท้ายก็ปล่อยทิ้งไม่มีใครจะเข้าไปอยู่ พอย้ายไปอยู่ที่บ้านวังเยี่ยมก็โดนไล่ที่อีกจนต้องไปซุกหัวนอนที่บ้านดงดอก ก็อย่างว่าแหละนะคนบาปอย่างมึงเนี่ยอยู่ที่ไหนไม่ได้นานหรอก จิตใจมันจะร้อนรุ่มมันจะอึดอัดเพราะกรรมเนี่ยมันได้เกาะติดตัวมึงอย่างแน่นหนา ยากที่จะสลัดออกได้
จะจบได้หรือยังวะตาเฒ่า ตรูเนี่ยขี้เกียจฟังมึงแล้ว
ถ้างั้นวันนี้จบแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเอาไว้วันหน้าเนี่ยตรูจะมาด่ามึงใหม่นะไอ้เขยเนรคุณ มึงก็อีกตัวนะนางลูกเนรคุณเอาไว้เนี่ยตรูเนี่ยจะกลับมาด่ามึงใหม่วันเนี้ยตรูไปละ
คนบาปอย่างพวกมึงอะนะไอ้อีจำเลย ไปอยู่ที่ไหนน่ะก็จะมีแต่ความชิบหายที่นั่น แต่ยังมีอีกที่หนึ่งนะที่เหมาะกับพวกมึงทั้งสองตัวที่สุด นั่นก็คือที่บางขวาง คลิปนี้ก็สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงสนุกสนานเท่านั้นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องธานินแอทโฮมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ